อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะลาบลุงแก่นลาบลุงแก่นนี่มันอยู่ที่ใดคะแม่
เนี่ยเจ้าร้านเนี่ยเจ้าร้าน
ไม่ใช่อำเภอตำบลอย่าง
เขาอยู่เมือง
อำเภอเมืองตำบลอย่างแม่
ตำบลป่าแดด
ตำบลป่าแดดค่ะอยู่ข้างน้ำปิงตรงข้ามน้ำปิงนะทุกคนตอนนี้เราก็สั่งกันไปคนละอย่างสองอย่างนะคะที่อยากกินที่สุดก็คือลาบที่ลืมว่าขาตั้งกล้องออกมาเนาะลาบซ่าซ่านี่มันแม่ซ่ามันไม่สุกนี่
สุกก็ได้ลูก
เอาซ่าส้มเนาะ
สุกมีอะไรซ่า
เอาซ่าส้มหนึ่งซ่าส้มหนึ่ง
มีหมด
โอเคเอาซ่าส้มด้วยนะคะแกงอ่อมนะคะ น้ำเนื้อหน่อหมูต้มแซ่บเดี๋ยวเอามาขาตั้งกล้องก่อนโจโจ้ล็อกละ ฝนตกทุกคนแต่เราก็พยายามดิ้นรนเอาขาตั้งกล้องกัน เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันแล้วก็กินกันต่อตอนนี้นะคะเราก็จะอัดคลิปแล้วรออาหารมาส่งนะแต่ก็พี่หมวยพูดว่าตั้งกล้องก่อนแล้วก็นี่เลย ไมค์คู่ใจเสียบไมค์ก่อนเผื่อจะ RSME ทุกคนจะได้ยินกันไมค์คู่ใจค่ะพกติดตัวไปไหนก็ต้องมีไมค์ พกติดไว้ปึ๊บปั๊บคุณจะรักกล้องกัน แค่จะชื้นอยู่ฝนมันตกทุกคนมันก็จะชื้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรารออาหารมากัน ซึ่งจะเปิดใหม่ทุกคนกินได้ที่ผ่านมากินไปแล้วครึ่งเวียครึ่งละตอนนี้ลืมเปิดใหม่จ้ะนะคะอ่ะกินได้ นี่ค่ะลาบเหนือ กินกับปูข่าวกล่อง ลาบกวก อร่อยสมแล้วที่มากินขอนี้ได้ไหม อันนี้เป็นแกงอ่อมกบของน้องโจน้องโจเลือกมา นี่กบเป็นอย่างนี้ ปกติจะกินกบทอดกระเทียมนะคะแล้วจะกินแกงอ่อม กินหนึ่งได้หรอ มีแค่อ่อมเนื้ออันเดียว ไม่เป็นเนื้อ กบคือนุ่มมาก เขาอ่อมมานานจนกบร่อนออกมาเลยทุกคนอร่อย จุ่มไทยเยอะๆคืออะไร ผักเหรอผักอ๋ออันนี้คือจิ้นส้มหมกค่ะ เยอะไหมอร่อย อร่อยจนเลือกไม่ถูก ถ้าซ่าส้มก็คือจะเป็น ปกติซ่ามันจะเป็นดิบใช่ไหมคะแต่นี่คือหมูเป็นชิ้นๆนะทุกคนแล้วก็เอามา ใส่กับเครื่องเทศแล้วก็เอาไปส้มในกระทะแป๊บหนึ่งส้มคือลงในกระทะแป๊บหนึ่ง มันก็จะมี texture ที่ได้เคี้ยวนิดนึงหนุบหนับหนุบหนับได้เคี้ยว แล้วก็อ่อมหมู วันนี้สมใจอยากกินลาบ อ่อมก็คือเอาไปต้มนานๆ ให้มันนุ่มๆอร่อยทุกอย่างจะบอกเลยว่าที่มันมีคือชอบมากก็คือ ต้มตำปูปลาร้าอันนี้ทางร้านเขาแนะนำมาว่าอร่อยมากใช่พี่โอ๋เขาจะให้เราสั่ง เพราะเขาบอกว่า อร่อยร้านเล็กเขาเมนว่าอร่อยต้มตำปูปลาร้า ก็ได้อยู่นะยังไม่ได้กิน กลิ่นปลาร้าเตะจมูก
ผู้ผลมัน แกะตรงนี้ก่อน มันบอกเขาไก่จะตรงนี้ก่อนเป็นกล่องเลย
ตีนสะพานแกตีนสะพานเธอไก่คนนี้เหรอ โอ้โหฝนไกลมาก คือที่หมวยชอบที่สุดคือนี่ค่ะเดอะเบสเลยลาบคั่วนะคะลาบลุงแก่นนะทุกคนอยู่อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ผักอันนี้ขมอ่ะไม่รู้ว่าคือผักอะไรแต่ขม โอเคชิมต่อแล้วบ๊ายบาย เมื่อก่อนชอบมากนะตอนนี้นะคะหมวยจะบอกเลยว่าลาบลุงแก่นนะคะอยู่อำเภอป่าแดดเชียงใหม่ใช่ไหมการเดินทางก็มาง่ายๆจากโรงงานผ้าปูของหมวยนะก็ประมาณ10 นาทีถึงอะประมาณนี้แต่กิโลไม่มั่นใจเลยนะคะก็คือขับรถมาได้ง่ายๆเลยแต่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาก็จะนิดนึงอะพี่โดบอกว่าไกลอาละนิดนึงแต่ถ้าขับรถยนต์สบายมากเลย10 นาทีเชียงใหม่นี่คือแป๊บเดียวนะคะกิโลฮะฝน จากโรงงานเรามาได้สัก20-30 โล ไม่หรอ ประมาณไม่เกิน20 โล นะคะก็มาทานกันได้เป็นลาบพื้นเมืองนะคะ ที่คนพื้นเมืองทานกันนะทุกคนไม่ใช่ลาบที่แบบว่าขึ้นชื่อดังแล้วนักท่องเที่ยวมากินนะคะแต่ว่าเป็นคนแบบคนเชียงใหม่มากินกันอะไรมากินกันเป็นรสชาติในคนท้องที่เขามากินกันนะคะลาบ ลุงแก่น ชื่อลาบมันเยอะนะทุกคนเรียกชื่อผิดในชีวิตเปลี่ยนเลยนะแล้วค่ะกินต่อเลยนะ